ไก่แจ้สีทองนะครับ ไก่หนุ่มสาวว่าที่พ่อแม่พันธุ์แล้วครับผม ฟอร์มกลมๆหางบานๆนะครับ ทั้งคู่ เป็นไก่ขาสั้นทั้งคู่นะครับผม นี่นะครับตัวผู้ จับงอนรอเลยครับผม หางบานมากครับ ผู้เป็นไก่ขาสั้นนะครับ ฟอร์มดี อันนี้ตัวเมียนะครับ เมียสั้นโตครับ ทำพันธุ์คัดลูกได้เลยนะครับคู่นี้